ดึงขวาใหม่นะครับ ดึงขวาใหม่นะครับ แล้วโค้งมาครับ ตอนนี้ ด้านหน้ามีรถหนึ่งคันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพวงมาลัยมันตั้งตรงแบบนี้มันคืนไม่หมดนะนะครับคืนไม่หมดเลยนะครับ เราจะค้างไว้อย่างนี้นะครับ เราก็จะรอนะครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาขับรถขึ้นบนห้างนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะถ่าย มุมนะครับด้านหลังนะครับ ดูว่าเวลาผมขับขึ้นห้างลงห้าง ผมหมุนพวงมาลัยประมาณไหนนะครับ แล้วคืนพวงมาลัยประมาณไหนนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าการคืนล้อตรงล้อให้ตรง เวลาขับรถขึ้นห้างลงห้างเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับอ่ะแล้วเป็นยังไงครับ แล้วเราต้องคืนพวงมาลัยแบบไหน เราต้องหมุนพวงมาลัยแบบไหน ไปดูกันครับนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขับรถขึ้นห้างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำตั้งแต่เรารอจนถึงขึ้นห้างนะนะครับ ขับรถตรงมาก่อนครับนะครับ ด้านหน้ามีคนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะแทรกเข้ามานะเขาเดินหน้าไปแล้ว แล้วก็ขับตรงไปก่อนครับ ขับตามเรื่อยๆไปนะครับ ขับตามเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าห้างด้านหน้านะครับเรามาดูวิธีการนะนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆครับ ขับตามมาเรื่อยๆครับนะครับ ขับตามมาเรื่อยๆครับ เราจะเข้าด้านหน้าใช่ไหมครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยนะ เท้ารอที่เบรกครับนะครับ โค้งตาม ฟุตบาทไปเลยนะนะครับ ดึงพวงมาลัยโค้งตามฟุตบาทไปเลยครับ ดึงครับ หมุนพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บเข้ามาครับ แล้วขับตรงมาครับ เราจะเลี้ยวขวานะนะครับ เราจะเลี้ยวขวา นะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ แล้วดึง นะครับ ดึงพวงมาลัยหมุนโค้งไว้ครับ ปึ๊บให้รถตั้งตรง ตามไปเรื่อยๆเลยครับ ขับตามไปเรื่อยๆเลยครับ โค้งมาครับ โค้งมานะครับ เปิดกระจกนะครับ รับบัตรครับ รับบัตรเสร็จแล้วปิดประตูครับ ปิดกระจกครับ นะครับ โค้งขึ้นมาครับ นะครับ หมุนพวงมาลัยครับ คว่ำขวาครับ คว่ำขวานะ แล้วหมุนเพิ่มครับ ดูอาการรถนะครับ ถ้ารถไปไม่ไหวนะครับ รถมันจะเลยมาหมุนเพิ่มครับ ประมาณหนึ่งรอบครับ ตอนนี้พวงมาลัยหมุนเกือบเกือบหนึ่งรอบนะนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณแปดนะครับ แล้วค้างพวงมาลัยไว้ครับนะครับ อาจจะมีคืนบ้าง หมุนเพิ่มบ้างแล้วแต่นะครับ เราดูเราสถานการณ์ครับ ดูสถานการณ์ครับ หมุนเพิ่มครับ หมุนเพิ่มครับ คืนนะครับ คืนแล้วตรงนิดนึง หมุนขวาเพิ่มอีกครับ หมุนขวาเพิ่มอีกครับ พอรถตรงปุ๊บ คือล้อตรงครับ อ่า แบบนี้ครับ เราขับไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามา ดูการหมุนพวงมาลัยเวลาเราขึ้นห้างนะครับผมจะหมุนยังไงจะคืนยังไงมาดูกันครับนะครับ เดินหน้ามาครับเดี๋ยวผมจะไปทางฝั่งด้านในสุดนะแถวตรงกลางที่เขาขึ้นเขาลงเนี่ยให้เขาวิ่งกันตามปกตินะครับเราจะไปด้านในสุดเราจะไม่ไปขวางใครนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เดินหน้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะขับขึ้นด้านบนนะครับขับตรงๆมาก่อนนะครับขับตรงๆมาเรื่อยๆครับด้านหน้าถึงจุดที่เราจะต้องเลี้ยวขึ้นแล้วนะครับ มาครับนะครับ ดูพวงมาลัยผมนะเพื่อนๆนะครับดูพวงมาลัยผมนะครับ กระจกมองข้างเลยเสาแล้วหมุนครับ หมุนมาหนึ่งรอบครับ พอเราจะตั้งตรงครับคือล้อตรงก่อน ล้อพวงมาลัยคืนไม่หมดนะนะครับ หมุนขวามาครับ หมุนขวามาเรื่อยๆครับแล้วคืนครับพอเราจะตั้งตรงแล้วคืนคืนไม่หมดนะเหมือนจะอยู่แค่ตั้งขวาแค่นั้นเองนะครับอ่ะ ดึงใหม่ครับดึงพวงมาลัยใหม่คืนไม่หมดครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับโค้งมาครับ โค้งมาแล้วคืนครับ คืนก่อนคืนไม่หมดครับแล้วหมุนขวาใหม่เพิ่มครับ เติมคันเร่งครับรถขึ้นเนินนะครับปึ๊บคือล้อครับคือล้ออ่าคืนไม่หมดนะ อ่าจริงๆครับ คืนไม่หมดครับ พวงมาลัยคืนไม่หมดครับคืนมาประมาณนึง นะครับเกือบเกือบตั้งนะแล้วกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ หมุนแล้วคืนครับพอรถจะตั้งตรงแล้วคืนคืนไม่หมดครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับ คืนครับ คืนนะ นี่คืนไม่หมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ก็เป็นแนวทางนะให้เพื่อนๆรู้ว่าเวลาเราขับรถขึ้นห้างเนี่ยเราคืนพวงมาลัยมันคืนไม่หมดครับคืนเกือบเกือบหมดแต่ไม่หมดนะนะครับนี่ครับหมุนขวาปุ๊บหมุนพอมันจะคืนสุดใช่ไหมมันก็ต้องเลี้ยวพอดีเลยจังหวะที่เลี้ยวมันเลี้ยวพอดีเลยดังนั้น การคืนพวงมาลัยเวลาขึ้นห้างนะครับมันคืนไม่สุดนะนะครับ เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับการหมุนพวงมาลัยของผมนะ เวลาเพื่อนๆขับมาที่ห้างเนี่ยบางทีคืนสุดบ้างคืนไม่สุดบ้างเนี่ยนะครับก็ดูเป็นแนวทางครับ นี่ครับหมุนคืนปั๊บนะครับจะสุดแล้วมันไม่สุดครับมันได้แค่ตั้งขวาเองนะครับแล้วก็ต้องหมุนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะมาดูอีกรอบหนึ่งครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับดึงขวาครับดึงขวามาปุ๊บแล้วคืนครับ คืนมา ไม่สุดครับ นะครับแล้วหมุนใหม่หมุนอีกรอบหนึ่งครับ คือเราตรงก่อน อ่าไม่สุดครับกลับมาหมุนใหม่ นะครับหมุนใหม่หมุนอีกรอบหนึ่งครับ คืนนะครับคืนมานะครับคืนไม่สุดครับอ่าจริงๆครับสรุปแล้วนะครับว่าคืนพวงมาลัยนี่คืนไม่สุดครับ นะครับคืนไม่สุดมันมันก็จะเลี้ยวก่อน นะครับยกเว้นว่าเราตีโค้งมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นทางยาวๆเราถึงจะคืนสุดแต่ถ้ามันเป็นทาง หมุนโค้งมาเนี่ยนะครับ หมุนโค้งมาเรื่อยๆเนี่ยวนมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะคืนไม่สุดนะครับ นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะครับโค้งมาครับคืนครับ คืนไม่สุดครับเนี่ยเฉียงประมาณนี้ประมาณตั้งขวานะครับดึงขวามาครับ ปึ๊บนะครับดึงขวามามองฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับ นะครับหมุนขวาครับ ดูนะคืนใหม่ครับ คืนใหม่นะครับคืนไม่สุดครับ หมุนขวาครับเพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่าเวลาขึ้นห้างเนี่ยมันหมุนพวงมาลัยประมาณไหนนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะงงพวงมาลัยครับว่าต้องหมุนประมาณไหนนะครับจริงๆจับความรู้สึกเอาครับ ถ้าจะบอกว่าหมุนไม่สุดเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะ ก็เอาความรู้สึกเอาแล้วกันนะครับเวลาหมุนพวงมาลัยจับความรู้สึกเอานะครับแต่โดยปกติแล้วเราวิ่งเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันคืนคืนไม่สุดครับ นะครับมันคืนไม่สุดเราหมุนขวามาปุ๊บ แล้วเราก็คืนเวลาเราคืนเนี่ยมันคืนไม่สุดครับ นะ เวลาเราเนี่ยมันคืนเกือบเกือบจะสุดบางที่อ่ะแต่มันไม่สุดนะครับแต่ถ้าเรา วิ่งมาปุ๊บเป็นทางตรงยาวๆเนี่ยถ้าเป็นทางตรงยาวๆอย่างเงี้ยมันคืนสุดครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับดูเป็นตัวอย่างดูเป็นแนวทางว่าเวลาขับรถขึ้นห้างนี่หมุนพวงมาลัยประมาณไหน ดึงพวงมาลัยประมาณไหนนะครับก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะทีนี้เดี๋ยวเรามาลงเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูวิ ตอนลงกันครับว่าเราจะหมุนพวงมาลัยยังไง ไปดูครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ทีนี้เรามาดูขาลงกันครับว่า เราจะหมุนพวงมาลัยแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ถ้าเป็นขาลงเนี่ย เราจะหมุนพวงมาลัยยังไงนะนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับนะครับเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับเราดูไปด้วยกันนะครับ ดูไปด้วยกัน อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขาลงครับว่า เราจะหมุนพวงมาลัยแบบไหนนะนะครับอ่ะมาดูกันครับนะครับ ตรงมาครับนะครับกระจกมองข้างเลย ขอบนะครับเลยขอบทางฝั่งขวาแล้วหมุนครับ นะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะช่วงขาลงเท้าอยู่ที่เบรกครับ หมุนครับหมุนนะครับ ดึงขวาครับ แล้วคืนครับ พอคืนปุ๊บคืนไม่หมดครับเกือบหมดนะแล้วหมุนใหม่ครับ นะครับหมุนค้างไว้ครับ ดูฝั่งซ้ายครับว่ามีรถมามีรถมาครับชะลอครับแต่เบรกนะครับคืนนะครับคืนไม่หมดนะคืนไม่หมดจริงๆครับเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะนะครับเวลาคืนพวงมาลัยนะนะครับอ่ะ มาปุ๊บนะครับอันนี้เกือบหมดครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ หมุนมาปุ๊บนะครับ แล้วคืนครับคืน คืนเกือบหมดครับแต่ไม่หมดนะ แล้วหมุนเพิ่มครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาผมจับพวงมาลัยนะครับผมจะจับอยู่ที่เก้านาฬิกาแล้วก็สามนาฬิกาเลยนะ นะครับมือหนึ่งจะค้างพวงมาลัยไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วคืนครับนะครับโค้งมาครับคืนนะครับคืนเกือบหมดครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับ อ่ะดึงขวาใหม่ครับ ดึงขวามาปุ๊บนะครับแล้วคืนครับคืนไม่หมดนะคืนเกือบหมดแต่ไม่หมดครับ อ่าแล้วหมุนขวาใหม่ครับ โค้งมาครับแล้วคืนครับ พอคืนปุ๊บนะครับกระจกมองข้างเลยหมุนครับหมุนปุ๊บนะครับคืนครับพอคืนนะครับคืนแบบนี้ครับ คืนเกือบหมดครับแต่ไม่หมดนะนะครับ ดึงขวาใหม่นะครับ ดึงขวาใหม่นะครับแล้วโค้งมาครับ ตอนนี้ ด้านหน้ามีรถหนึ่งคันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพวงมาลัยมันตั้งตรงแบบนี้มันคืนไม่หมดนะนะครับคืนไม่หมดเลยนะครับ เราจะค้างไว้อย่างนี้นะครับ เราก็จะรอนะครับเรารอนะครับ ให้เขาไปก่อนครับคันนี้เขาหยุดให้เราไปครับขอบคุณครับ โค้งมาครับโค้งมาครับ แล้วคืนครับ เพื่อนดูนะนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของผมนะคืนไม่หมดนะนะครับ โอเคครับนะครับ หมุนขวาไปครับหมุนขวาไปนะครับ เติมคันเร่งมาเบาๆครับพอพอลงทางปุ๊บเท้ามารอที่เบรกครับ นะครับดูครับพวงมาลัยผมคืนไม่หมดนะนะครับแล้วหมุนมาครับ หมุนมานะครับโค้งมานะครับ ปึ๊บอ่ะคืนครับคืนไม่หมดครับแล้วหมุนใหม่ครับ หมุนใหม่ครับ คืนครับ พอคืนคืนไม่หมดครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับ นะครับแล้วหมุนขวาครับ เห็นไหมครับพอคืนปุ๊บนะครับเพื่อนๆดูนะ มันคืนไม่หมดครับ เพราะว่าหน้ารถเราหน้ารถเรายังเรายังตรงอยู่นะครับแล้วหมุนขวาใหม่ครับ อ่าแบบนี้ครับเราคืนใหม่ครับ คืนช้าๆตอนนี้รถเคลื่อนที่ช้าๆนะครับคืนครับค่อยๆคืนแล้วก็คืนช้าๆนะครับโค้งมาปุ๊บนะครับอ่า โค้งมาเรื่อยๆครับ ปุ๊บลงมาครับอ่าทีนี้ก็คือ นะครับโค้งมาครับ นี่ครับพวงมาลัยมันคืนนะครับเราพยายามคืนแต่มันคืนไม่หมดนะนะครับอ่ะคืนครับนะเพื่อนๆดูครับปุ๊บมันยังค้างอยู่ครับคืนไม่หมดครับชะลอด้านหน้าครับเบรกชะลอครับอ่าทีนี้ก็หมุนเพิ่มครับหมุนขวาเพิ่มนะครับโค้งมาปั๊บนะครับแล้วคืนครับ ค่อยๆคืนครับรถไหลช้าๆแล้วก็คืนช้าๆนะครับคืนมาอ่า มองฝั่งซ้ายครับไม่มีรถครับ คืนครับนะครับคืนมาปุ๊บ นะครับสรุปนะครับก็คือว่าคืนไม่หมดเลยนะนะครับคืนคืนไม่คืนไม่สุดครับคืนคืนแล้วเกือบสุดครับนะเพื่อนดูเป็นแนวทางนะครับเวลาคืนพวงมาลัยนะครับ นี่ครับหมุนมาปุ๊บอ่านะครับ หมุนเพิ่มครับแต่พอทางตรงนะครับปุ๊บอ่านี่พอทางตรงเราคืนได้ตรงพอดีเลยนะครับนี่คือวิธีการคืนพวงมาลัยนะครับสำหรับ การลงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถขึ้นห้างนะผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการขับรถขึ้นห้างครับว่าเมื่อเราขับรถขึ้นห้างแล้วเราหมุนพวงมาลัยเราจะหมุนประมาณไหนก็ผมก็ทำเป็นไกด์ไลน์นะนะครับให้เพื่อนๆดูว่าเออเมื่อเจอสถานการณ์จริงเราตัดสินใจแล้วเดี๋ยวลองขับรถขึ้นห้างดู ว่ามันต้องหมุนพวงมาลัยยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอ่าหน้าปกแบบนี้ครับจอยเข้ามาได้เลยนะนะครับผมสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อนๆมือใหม่หัดขับคนไหนที่ยังถอยไม่คล่องคนไหนที่ยังขับรถได้ไม่มั่นใจอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมอยากรู้วิธีการขับรถยังไงให้ได้เป็นเร็วๆนะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ กดปุ่มปุ๊บกดลิงก์เข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นหน้า Facebook แล้วก็กดจอยหรือกดเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ